ຄືແບບວ່າເປັນพ่ค้าຫຍັງກໍໄດ້
ບໍ່ ເຈົ້າຈ້າງຂ້ອຍຂັບລົດໃຫ້ແຕ່ລະມື້ໄດ້ນະ.
ຂ້ອຍຊິພາເຈົ້າໄປເຮັດວຽກນັ້ນ ໄປບໍ່? ເງິນດີ
ເງິນດີ
ມີຫີໃຫ້ເບິ່ງ.
ທຸກຄົນ ໂອ້
ໄປເດີ ໄປເດີ.
ເອົາແລ້ວ ຄົນນັ້ນຕິດຢາເນາະ. <laughs> ໂອ້ຍ ຄືຄັກພີ່ນ້ອງ. ເຮີ້ຍ ຄັກອີ່ຫຼີເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ອິດສາເດ້ คำสีໄດ້ບ່ອນນອນໃໝ່. ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ຖືວ່າຄຳໄວເນາະ ໄດ້ມາຮອດອັນ ຫຍັງເຮີ້ຍ ເອົາຫຍັງມາ <laughs> ໄດ້ມາຮອດເມືອງປາກເຊແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. คำสีพามาເລາະໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນຫຼັງຈາກທີ່ວ່າໄປສົ່ງອັນນ້ອງນ້ຳເພັດ ນ້ອງນ້ຳເພັດໄປອັນກິນຕຳສົ້ມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວคำสีກໍພາເຮົາມາແວ່ຮ້ານອັນຫຍັງ ສະເຕັບປູລູເດ້ພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງເຄີຍຄຸ້ນເຄີຍກັນຢູ່. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຂີ່ລົດໃໝ່ໄດ້ເລາະ ເລາະ ທຸກຄົນ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ອ້າຍ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
โอ้ เป็นพ่อค้าขายหมากอันนี้เด้เนาะ ขายหมากอัน หมากม่วงเนาะพี่น้องเนาะ หมากแตง หมากหยังเนาะ ຄົບຊຸດເນາະ. ໂອ້ ຮ້ານເພິ່ນດັງໄດ໋ ໃຜມາໃຜກໍຕ້ອງແວ່ໄດ໋ນີ້.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ມາອຸດໜູນຊ່ອຍອ້າຍບໍ່ນີ້?
ຮະ?
ມາອຸດໜູນຊ່ອຍອ້າຍລາວບໍ່?
ບໍ່ນະ ມານັ່ງຫຼິ້ນນຳຊື່ໆນະ.
ຫຼືວ່າມາກິນຊ່ອຍລາວ?
ກິນຕຳມາບາງຢ່າງນີ້.
ເອີ ລົດລາວເທ່ອີ່ຫຼີເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ເອົາມາກໍໄດ້ ມານັ່ງມາກໍໄດ້ ຫວານຢູ່ບໍ່ນະ?
ໂອ້ ຈໍ LED.
ມາແວ່ຮ້ານອ້າຍດຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາ ເພາະວ່າບໍ່ເຫັນອ້າຍເພິ່ນແຕ່ດົນເລີຍ.
ຍັງເປັນຄົນຄືເກົ່າຢູ່
ເປັນຄົນຄືເກົ່າເນາະ. ຢາໄດ້ຕິດເຈົ້າຊູ້ນະ.
ໂອ້ຍ ເຊົາແລ້ວ
ເຊົາແລ້ວເນາະ.
ເຊົາເຈົ້າຊູ້ເລີຍບໍ່?
ຂ້ອຍຍັງຄືເກົ່າຢູ່ເດ້ຂ້ອຍ.
ພວງເທົ່າໃດອັນນີ້ຮະ?
10,000.
10,000.
ເອົາດຽວບໍ່? ເອົາດຽວບໍ່?
ເຫັນໄດ້ໝາກນີ້ນະໄວ້.
ມັນໜັກເລີຍ. ໝາກຫຍັງນີ້ນະ? ຮະ?
ເມື່ອກີ້ນີ້ກໍມາແຕ່ສົ່ງคำสีກິນຕຳສົ້ມເນາະ ກັບນ້ອງນ້ຳເພັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍມາແວ່ອ້າຍເພິ່ນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ບໍ່ ກໍຫຼາຍສີ.
ບໍ່ຮຸ່ງ ບໍ່ຮຸ່ງ ບໍ່ມັກ.
ເລື່ອງນີ້ບໍ່ ຕິຊິຕີພໍ່ຄ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊີວິດກໍບໍ່ ຍັງເອົາບໍ່ ເອົາບໍ່.
ເອີ ມີມະຂາມອີກແລ້ວ. ໂອ້ ມะขามแช่เย็นນີ້.
ມຶງເຄີຍກິນບໍ່ນ້ຳກົດແຊ່ເຢັນເລີຍ?
ນ້ຳກົດແຊ່ເຢັນ
ແຊບເດ້.
ບໍ່ເຄີຍເດ້ ບໍ່ຢາກລອງຢູ່.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມານານຫາໃຊ້ນີ້.
ໃຜເຄີຍກິນນ້ำກົດແຊ່ເຢັນບໍ່?
วันนี้เรามาอุดหนุนพี่ชาย
ອຸດໜູນເທົ່າໃດອັນນີ້ 10,000.
ໄດ້ໄງ ອ້າຍເພິ່ນໃຫ້ກິນລະລະ.
ຂາຍດີເດ້ ຮ້ານລາວເດ້ ແຊບເວີຍ. ມາແລ້ວ.
ມາຫາເມຍນ້ອຍຢູ່ເຊບໍ່?
ບໍ່ນະ ມາ.
ແລ້ວກໍເມືອງປາກເຊເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກາຍໄປກາຍມາກໍມາອຸດໜູນຊ່ອຍອ້າຍເພິ່ນແດ່.
ນ້ຳຍຳ
แจ่วปลาแดก
แจ่วปลาแดก สำเร็จรูป จักเด อ๋ออันนี้เป็นแบรนด์ของอนาจักเดเครซี่เนาะ <coughs> โอ้พวกนี้เขาที่ด้วยเลย มีธุรกิจของตัวเอง
แจ่วอาเองบ่เฮ็ดนี่
ไปเฮ็ดเหรอ
แจ่วอาเองแต่ว่าเฮ็ด
ก็ ร่วมมือกัน
หัวมือกัน
แม่น
โอ้เปลี่ยนกันคน
เอาคนละมือนะ
เต้ยเห็นอลีโปรโมทอยู่เนาะ อันแจวจักเดมันแซ่บได้เนาะทุกคนเนาะเขาไว้มาซื้อมื้อนั้น
แม่น
กินกับมะขามหน่อยว้าวสุดยอดเลย
ยังวะ ใครวะ
เมืองปากเซ่พี่น้องเอ้ย
เกิดมาการกินบางอย่าง
มาหอดจอดเทิงไปเทียมหอยแล้วย้ายไปย่ามพี่น้องเอ้ย ย้ายไปย่ามคำไว้ก็ มารอถ่ายคลิปเนาะกับคำซีเนาะพี่น้องเนาะก็พอดีมาแวะไอ้ มันโตเพิ่นว่า
นี่วะ
หมากกะเดิ่งงับหมากกะเดิ่งงับมันเด้พี่น้องเอ้ย นี่แหละที่ไปที่มาของอ้ายเพิ่นนี่แหละเพิ่น
สายงับเลยนี่นะพี่น้องเอ้ย สายงับตัวยอมพี่ทำมาเลย <coughs> ยาแล้วอันนี้นะ ว่า จะยาแล้วไปหาผู้สาวหัน
โอ้ยเศร้าแล้ว
เศร้าเลย
ได้ลูกได้เมียก็เศร้า
พอยังคือเก่าได้
หรือว่าไปนำกันบ่
เศร้า
ซื้อยังเนาะ
ผู้สาวมาแล้วตัวนี้ทุกคน
โอ้ย โอ้ยจะมาปิดบังแนวว่า
ยัน FC จือหนา
มาอยากผู้สาว
อยาก กูมีเมียแล้วกูบ่อยากแล้วไปหา
กูมีแฟนแล้วกู
ทุกคนเนาะเฮาก็
ยามลามาจาก
ยังเลยโตนี่เปลี่ยนอาชีพซะกูว่าเนี่ยคือได้นี่ มาแบบว่าไปขายหมัก อันนั้นนะหมักฮุงหมักอิหยังคือเรา
จ้างหัวหน้าดำไป
คือได้พี่น้องครับซีนี่นั่งอยู่รถ
คนแบบนี้เอาไปหาเลี้ยง
คือไปว่าเป็นพ่อค้าอิหยังก็ได้เลย
บ่จะจ้างไว้ขับรถให้แต่ละมื้อได้นะ
ไปสิพาเจ้าไปเฮ็ดเวียกอันนั้นไปบ่
เนี่ย
เงินดี
เงินดี
มีหีให้เบิ่ง
เนี่ย
คือว่ามี
เลี้ยงควาย
เบิ่งงี้หนีควาย
ผีควาย
โอ้
โอ้ยเอามีให้เบิ่งบ่ล่ะ
ตาย
นี่เนาะพี่น้องเนาะอ้ายเพิ่นก็โอ้ตลกเนาะพี่น้องเนาะ
เงินดี
เราก็เฮ็ดคือกันใน YouTube พี่น้องซื้อช่องอ้ายจะได้
ช่วงคำปกเฮฮาคำปกคำปก
ฮะ คำปก
คำปกคำปกเฮฮาแม่น
คำปกเฮฮาเนาะ
ซื้อยากไอ้ดอกคนนี้ซื้อยากเลย
แต่จริงเพิ่นก็เฮ็ดเป็นทีมว่า
แม่นๆก็ยังเฮ็ดเป็นทีมเนี่ยในนี้บ่มี
เฮ็ดอัน เฮ็ดเป็นทีมแต่ว่าช่องอันนี้เพิ่นเฮ็ดแยกออกมาเนาะ
เพราะว่าบ่มีคอนเทนต์ใหม่บ่ในนี้ก็ยังเฮ็ดเป็นทีมเพราะว่ามีทีม ใหม่นะ
ทีมทำงานเป็นทีม
ทีมกำลังสร้าง
ทีมเก่าหาเพชรกันเนาะเพราะว่าฟันกันกันบ่เพิ่ง
แต่ไปเว้าแบบนั้น
พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็อาชีพหลักของเราก็มาขายอันนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ด YouTube ไปนำ
นะมันบ่มีตัวเฮ็ด
ยัง
ได้ เออมันต้องเข้าตัวนี้เนาะ จะถ่ายไปด้วย
ถ่ายเลยเป็นยัง
นี่ทุกคนส่องเราเด้อเดี๋ยวคำไว้จะขึ้นไปติดตามให้เราแน่เด้อพี่น้อง
นี่นะมันคือบ่มีตัว S
ได้ตัวเอ็ด
ตัว S มันคือบ่ขึ้นบ่ทันผ่านบ่ตัว S มัน
บ่ทันผ่าน ขึ้นเคี้ยวเด้อ <laughs> จะได้แหละผู้ติดตาม เราก็บ่ทันผ่านเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากไปติดตามเราแน่เนาะ FC เฮากัน
ฝากไปกด dislike ให้เพิ่น
กด dislike <laughs> กด Subscribe ไอ้สิกด dislike เนาะ มีแวนนี่ได้นี่รถ
แต่ว่ามัน1,300แล้วในนี้มันก็จะ
สองเรา
ชั่วโมงก็เต็มแหละชั่วโมง แต่ว่าเปลี่ยนชื่อให้เป็นภาษา
1,000ผ่านแล้วผู้ติดตามนะ
เออ
ยังแต่ชั่วโมงเนาะตามเมืองนี่เนาะ
ชั่วโมงก็ผ่านแหละ
ชั่วโมงก็ผ่านเลย
จะส่งไปพอละเอาน้ำมันจะมือละ
เออส่งไปแล้ว3 มื้อแล้ว
หา7 มื้อ
โอเคแล้วจ้ะ
แต่ว่าคันหัวหน้า YouTube เบิ่งกับก่อน
<laughs> หัวหน้า YouTube สิเบิ่งอยู่ว่าคลิปเฮาเว้ยคำสิ
ไป
หัวหน้า YouTube
ปล่อยฝากเบิ่งก็ได้เนาะฝากให้เพิ่นเบิ่งเบิ่งให้เขา
ไปเอาไหนอยู่
เอาไอ้ดำแล้วว่าหัวหน้า
เบิ่ง
เบิ่งบ่
จักเบิ่ง
<laughs> หัวหน้าใหญ่นะหัวหน้าใหญ่อนุมัติช่องง่ายเพิ่นผ่านบัดเดียวนะ
เออ
นั่นบ่
โอ้
โอ้
สมองมึงเลื่อนๆแห้งครับที
เบิ่งนั่นแหละเพิ่นบ่เบิ่งจังได๋ก็ทีมงานเพิ่นเด้
เพิ่นก็เบิ่งตลอดหั่นแหละ
ผมงงเจ้าจะบอกแซงนี่เนาะ
นี่แหละพี่น้องเนาะเฮาก็มาแวะลิ้นหน่อยนึง
รถนี่คักนี่
รถสีเหลือง
บริษัทเมลาว มีเรื่องหน่อยนี่เนาะ
ได้พี่น้อง ใจเพิ่นเปลี่ยนอาชีพซะ
ชิมันเปลี่ยนอาชีพใหม่นะพี่น้องอาชีพมานี่ เป็นคนขับรถให้อ้ายบ่จังมื้อ
ป้าระดับจักอันนั้นไปได้นี่
สตาร์ทไปเดียวไปเดียวได้บ่
สตาร์ทบาดเดียวบาดเดียวได้นี่
แม่น
บาดเดียวแล้วบ่ติดเลย บาท2บาท3แล้วบ่ติด
จะนอนเสือกกะขาดโอ้ย
รถเราพี่น้องเอ้ย
รถอันนี้ไปได้แต่กลางเว้นในกลางคืนไปบ่ได้ผมมีตา
จอ LED
ไม่มักระเบิดจะเต็มอยู่ใน
โอ้มางามตัวคันนี่ดอกเนาะ
แน่นอนอยู่แล้ว
เฮ้ยดีเนาะเฮ้ยเนาะ อยากได้เด้เนาะ จะคันจากใด พอดีขี่ซ้อนสาวคือโตนะ
สาวยังมีเมียอยู่ส่วนสาวอยู่หมอเนี่ย
ไผ
โตเลย
เอายังบ่ทันมีเมียหน่อยเด้
มีน้อยหอยมีปลายบ่ได้หมอนี่
ก็หยอกซื้อเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เขาแกล้งเด้อ
ไปยังไงเอา
ก็ได้เนาะ
เท่าไรราคานั่นบางหนึ่งนี่
เนี่ย
ลืมจ่ายจนเมื่อเลยลืมเลยเด้อ
18
18,000
18ผู้เดียวนะ มันเผาได้มั้ยเผา เอานี่ตัวนี้งามๆนี่ มัดเท่าไหร่
10,000 ພໍດີເປັນ 28.
คนไทยเพิ่นเอิ้นมันหยังวะนี่บ่
มันแก้ว
มันแก้วบ่นี่ ว้าว
ลาวเอิ้นมันเบียด
ຄົນໄທເອີ້ນມັນແກ້ວບໍ່ນີ້ທຸກຄົນ
แม่น
ຄອມເມັນບອກກັນໄວ້ເດີ ບໍ່ຮູ້ເດ້
มันแก้วกับมันอันนั้นมันต้นมันอ่อนนั่นมันแก้ว
ແມ່ນຄວາມລາວຫັ້ນແຫຼະ ຄົນໄທເຂົາເອີ້ນມັນແກ້ວ
บ่นะ ฉันก็ให้พี่น้อง FC คอมเมนต์ ว่าอยู่ฝั่งไทยมันเอิ้น ไอ้หยังอันนี้
ທາງລາວເຂົາເອີ້ນມັນເຜົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນເຜົາ
บ่แม่นเพิ่นนี่บ่แต่ว่าไปกินชาบูแล้วมันอันนั้น เอามือจกเอา
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ
น้อย
<laughs> ບໍ່ແມ່ນ
น้อย น้องชายน้อย
ອັນນີ້ ແມ່ນມັນ ພາສາ ລາວເຮົາ ມັນເຜົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ
คลิปเจ้าก็มีคนไทยเลย แต่ว่าปีกเจ้า
ไปดังแล้ว
ແຕ່ພາສາ
อันนี้ญาติดีๆบ่ตัวนี้
ໄທບໍ່ຮູ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນແກ້ວ ບໍ່ແມ່ນ ຄວາມໝາຍເພິ່ນວ່າບໍ່ເນາະ
บ่แม่นเฮ็ดคอนเทนต์ติ
ได้เลยนะ
ຄຳໄວກໍບໍ່ຮູ້
บ่ ไผสิบ่ย้านเนาะปีกเนาะ
ທຸກຄົນ ໂອ້
ไปแล้วก็เด้อ
ອະແລ້ວເຂົາเนี่ยຕິດຢາເນາະ <laughs> ໂອ້ຍ ຄືຄັກພີ່ນ້ອງ <laughs> ມີລາຍອີກໄດ້ທາງຫຼັງນີ້ ສວດອອກມາໜ້ອຍໜຶ່ງ ເສື້ອກໍແບບຂໍ້ຍານໆເນາະເສື້ອ <laughs>
เสือตัวนี้นะ มันขาดไปแล้วเนี่ย
ເຮົາຈະໄປໃສນີ້
กราบเอา ลองมาเบิ่งอันนี้ก่อนนะนี่
ພີ່ນ້ອງ ຄຳສີຊິໄປເບິ່ງທີ່ນອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນ
บ่อยได้ผ้าห่ม
ຜົມ
จะได้ผ้าห่มผ้าปูบอล
ຜ້າຫົ່ມ ຖ່າຍຄລິບບໍ່ເປັນຫຍັງຕິເນາະ ເຂົາບໍ່ຫາຍຕິເນາະ
เป็นหยัง
ເພາະວ່າທີ່ນອນເພິ່ນຫັ້ນມັນມີແຕ່ເສື່ອກັນລະແງນຢູ່ເນາະ ມັນບໍ່ມີບ່ອນອັນບໍ່ມີຜ້າຫົ່ມ ຊື້ເອງເດ້ ຖ່າຍຄລິບບໍ່ໄດ້ຊື້ໃຫ້ເດ້
โอ้โทรทัศน์เรานี่ขักเลยเนาะ
<laughs> ບໍ່ແມ່ນຕິນີ້ ຖາມມາ ແມ່ນເວີຍ ໂທລະທັດ ຊື້ເຕົາລີດບໍ່ ພະນັກງານ YouTube ມັນເຄື່ອງຕ້ອງເປັນຫຼ່ຽມໄດ໋
คืออะไรนะ
ເອົາ ແຕ່ພະນັກງານອື່ນກໍຍັງ ຮະ
ตัวแบบนั้นตัวเตียงน้อยนะมีป่ะ ตัว3 เมตรหนึ่งนะแต่ของกว้าง ผ้าปูผ้าปู
<laughs> ถามเตียงหน่อยเนาะหมอนี่ฝาปูก็ว่าฝาปูเตียงหน่อย
นั่นแล้ว
ທຸກຄົນ ເສື້ອຄຳສີກໍບໍ່ມີແນວປູເນາະຕອນນີ້
ตัวหน่อยบ่ดู
ตัวน้อยอันนี้ตัวนอนผู้เดียวนะ
ด้วยตัวนี้ถ้าว่าตัวนี้จะมีแต่แบบปูกับสมอนซื้อด้วยว่าอะไรเป็นส่วนตั้งผ้าห่มเลยก็
ผ้าห่ม
จะเป็นทาง แม่น
ตัวน้อยเหรอตัวสำเนียงนะ
ด้วย แม่นแม่น
ตัวนอนผู้เดียวแต่ว่า
แม่นนะ
มันไม่ยังแน่นี่
มีผ้าห่มผ้าปูสมอนหมุนสมอนขางอย่างอันหนึ่ง
ผ้าห่มผ้าปู
สมอนหมุน
ເອົາສີດຳເຮີ້ຍ ມຶງຫາເຮີ້ຍ
ตัวนี้เนาะ
ບໍ່ມັກອາບນ້ຳນະ
กูมักอาบน้ำไปเลยเนาะ
ตัวนี้
ເອີ
ตัวนี้ราคา500,000
500,000เลย
โดย
ເທົ່າໄຣນີ້ 500,000
500,000เสียว
ຈົກເບິ່ງເงิນກ່ອນໃນບັນຊີ
บัญชีกูรีบรีรีบ
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ 500,000
108,000
ไม่ได้จะมาซื้อบ่
ຊື້
เพราะกูจะเงินบ่อันนี้นี่
เงินบ่พอบ่เฮ้ย
พอนะพอเดี๋ยวกูจะเงินมันบ่จุบเดือนมันบ่กุ้มเดือนติ
<laughs>
มีเท่าไรเดี๋ยวนี้มี600,000คันซื้อผม500,000ก็เหลือ100,000ได้นี่
เพื่อสิฮอดเบิดเดือน แล้วเงินล้านปลายเองนะนี่
บ่ <laughs> ฮอดบ่เอาให้ตัวเองดูดีอีกแล้ว
หรือว่า
เอาคันซื้อตัวนี้500,000เพื่อสิฮอดเดือนเพื่อสิฮอดที่20ปลายไปก็
หรือว่าสิเอาโตเป็นมีแต่ผ้าปูกับสมอนซื่อๆ
ที่ไหนพาผู้ผม
โอ้ <laughs> กระเป๋าของปูของผมมีแต่แบบนี้
<coughs> ทุกคนน่าจะบ่ได้เนาะ เพราะว่าเงินบ่พอเด้
คิดว่าซ้ำแสนปลาย200,000นี่ก็นี่
โอ้
ดาวเอาติเฮ้ย
บ่ตัวนั้นบ่มีจ้ะเพราะว่าตัวนั้นมันเนื้อผ้ามันจะต่างกัน ตัวนั้นถ้าแม่นเราเห็นอยู่ ตลาดมีอยู่
มีบ่
แม่นนะถ้าแม่นปรับราคา
เอามันเพิ่นบ่คักกันแต่นั้นมันนอน
แม่นนะ
มันเบาๆเลยผม
<laughs> ตัวนั้นมันอ่อนสีแล้วมันก็เนื้อผ้ามันก็บ่ทน
มึง บ่ต้องเอาซะเสียว
อันนี้ก็เบิ่งฮีดมันก็ได้บ่สิเบิ่งเนื้อผ้า
ได้
สมมุติซื้อนี่ก็บ่แฮงบ่คุ้มเลยนี่
เอาไปลองนอนก่อนก็ได้บ่เอ้ย
ตัวนี้มันสิเป็นนะความทน40%ตัวใหญ่ซับซ้อน
สีดำมาแล้วคำสีเอ้ย ทุ่มมีเด้ เอาผ้ากางน้ำเด้ห้องเฮาบ่มีผ้ากางนี่ว้าสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ
ใช้ผ้าปูเลย ใช้ผ้าปู โอ้นี่บ่ ตัวนี้ผ้าห่มเนาะ
แม่นตัวนี้ผ้าห่ม
500,000
500,000
กับ 8,000
8,000
พอดี1,000 บาทเนาะ
นี่ราคา
ราคา500,000 3.5 ฟุต
1,000 บาทบ่ แม่นติ1,000 บาท 1,100
เรื่องเงิน 3,000 นะเดี๋ยวนี้ แต่มันอันนี้นี่
หรือว่าเบิ่งได้
พี่น้องได้แล้วผมพี่น้องเอ้ย ป้านี้จังซื้อได้ผมกะ
เอาซะมันยากหลายมันบ่นอนก็
บ่นอนก็มีแต่เสื้อเนาะเนาะ
มีแต่เสื้อ
มีแต่เสื้อพี่น้องเอ้ยบ่มีผ้าห่ม แต่ว่ามาส่งเพิ่นซื้อผ้าห่มเลยซะ
เสื้อก็เสื้อเก่าของอันคำเพิ่ง
นี่ทุกคนบิน เสื้อเก่าคำเพิงอะไรบ่ได้เอาเมื่อนำสำนักเสียเนาะคำเพิงกะ
มันบ่มีผ้าปูพี่น้องเอ้ยมันนอนกันบ่คักเลย เวลาแขกคนมาเฮือน มานอนนำกับมัน
บ่มีผ้าห่ม
บ่มีพรมให้เขาแน่ เทื่อหมู่เนาะเทื่อหมู่มาก็คือน้องชุกมาบ่หรือว่า หมู่คู่มาเล่นเขานอนนำหั้นนะมันบ่มีพรม
จะนอนโคตรละงองอยู่
นอนคนละง่องละแง่งไผมันอยู่ก็เลยซื้อซะ
ก็สิแหล้วเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าเฮามาเช่าอยู่ก็เฮาเครื่องของเฮาก็บ่ได้มาเนาะซั่นๆเนาะที่อยู่ที่นอนพี่น้องเอ้ย
เพราะ
เอาพี่น้อง
ว่าเฮ็ดเวียกเนาะบางเทื่อออกไปถ่ายคลิปหยังเฮาเมื่อยเฮามาเฮาก็ อยากนอนแบบบ่ม่วนๆนุ่มๆนะผ่อนคลายผ่อนคลาย
คักแล้วนี่คุณนอนนำเด้อ
โอ้ยบางทีเอาเมียมานอนนำบ่ได้เลย
เอาพี่น้องไปเบิ่งไปเจอกันที่เฮือนนะพี่น้องว่าคำสี
แพงพี่น้อย 500,000 พุ่น
สิไปปูให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่างามส่ำใด
แต่เวทก็สิบ่เอาดอกมันแพงหลายเนาะแต่ว่า มันก็ นุ่มคักว่าง่ายซะก็เลยว่าจังเอาซะพี่น้อง
500,000พี่น้อง
แต่มันประหยัดกินแล้วเดือนนี้
ຕຳແຈ່ວກິນ
ປະຢັດກິນເລີຍນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ປະຢັດ ປະຢັດເງິນເອົາໄປຊື້ຜ້າຫົ່ມພີ່ນ້ອງ. ໄປເຈີກັນຢູ່ເຮືອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະນີ້ເສື້ອເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເສື້ອສ່ຽວຄຳສີ ມັນບໍ່ມີ
ມັນບໍ່ມີຜ້າປູ
ມັນບໍ່ມີຜ້າປູ ກໍເລີຍຊື້ຜ້າຫົ່ມໃໝ່ຊະ. ອັນນີ້ມີຜ້າປູນຳຕິເຮີ້ຍ?
ຈັ່ງຫວະ
ມີແຫຼະ ຄັນມີແຕ່ຜ້າຫົ່ມບໍ່ມີຜ້າປູກະສ່ຳບໍ່ວ່າອີກແຫຼະ. ນີ້ເດ້ແນວປູ ນີ້ໆໆ ແນວປູ ນີ້ເດ້ແນວປູ. ມ່ວນແລ້ວເນາະບັດນີ້ເນາະ ນອນໜຸ່ມໆ ນອນໜຸ່ມສະບາຍໃຈແລ້ວເນາະ ທຸກຄົນ.
ເສື້ອສ່ຽວຄຳເຜິ້ງເດ້
ສ່ຽວຄຳເຜິ້ງຖິ້ມມູນມໍລະດົກໄວ້ນີ້ເນາະ ໃຫ້ສ່ຽວຄຳສີສານຕໍ່ວ່າຊັ້ນ.
ເອົານີ້ກ່ອນໄປໜຶ່ງ.
ເສື້ອນີ້ ສ່ຽວຄຳເຜິ້ງຊື້ໄວ້ແຕ່ຄາວຢູ່ຫ້ອງນຳກັນພຸ້ນເນາະ ທີ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສ່ຽວຄຳເຜິ້ງເອົາເມືອບໍ່ໄດ້ດອກ ເພາະວ່າລົດເພິ່ນລົດນ້ອຍໆເດ້ພີ່ນ້ອງ ຊິເອົາເມືອກໍເອົາເມືອບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ມໍລະດົກສ່ຽວ
ມໍລະດົກມູນມັງສັງຂະຍາ.
ຖ້າມັນຕາຍກູບໍ່ກ້ານອນເສື້ອ.
ເຮີ້ຍ ແກະແລ້ວບໍ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ?
ຈ້າ
ມາລຸ້ນກັນເດີພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິງາມສ່ຳໃດທີ່ນອນໃໝ່. <laughs> ຫ້ອງກໍຊິຮົກໆແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເສື້ອແມ່ໄກ່ເນາະພີ່ນ້ອງເດີ ບໍ່ແມ່ນເສື້ອຜູ້ໃດເດີນີ້ເດີ ເຄື່ອງຂອງແມ່ໄກ່ເນາະ. ເພາະວ່າແມ່ໄກ່ກໍໄປເຮັດວຽກແລ້ວ ລາວກໍເລີຍມາພັກຢູ່ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫ້ອງຄຳສີ ກະຖົງກະເປົາລາວເນາະ.
ຄັກບໍ່ເນາະ.
ສີໃດອັນນີ້ ສີຂີ້ເຖົ່າເດີພີ່ນ້ອງ.
ຫຍັງ
ແນວປູຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນບໍ່?
ສົບໝອນ ສົບໝອນ
ໝອນຂ້າງ.
ມັນກໍຢູ່ນຳກັນເບິດຕົວະ. ນີ້ແນວປູຊິແມ່ນ.
ນີ້
ທຸກຄົນ ອິດສາເດ້ ໄດ້ຕົວໃໝ່ເນາະ. ກູບໍ່ທັນໄດ້ເດ້ຕົວໃໝ່ເຮີ້ຍ ຊື້ໃຫ້ກູແດ່ຕິອັນໜຶ່ງ.
ໂອ້ ກູຍັງບໍ່ມີອັນຊິ
<laughs> ແຕ່ນີ້ຂໍຂອດເລ່ມໃສ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄຳສີກະ
ເຮັດໄດ້ເຮີ້ຍ.
ຊຸບໃສ່ໂລດ ມັນໃຫຍ່ໂພດກວ່ານີ້ຮະ.
ບໍ່ ບໍ່ໃຫຍ່
ພໍດີບໍ່? ເອົາຊຸບໃສ່ ຊຸບໃສ່ ນຸ່ງເສື້ອໃຫ້ມັນຊະ.
ຍັງເປັນອັນນີ້ ໂອ້
ເປັນໝຸ່ນໆບໍ່?
ໂອ້
ເອົາ
ຕະຫຼົກອີກ
ມັນໃຫ້ນຸ່ງ ນຸ່ງຊຸບແບບນັ້ນກໍເອີ້ນ
ແມ່ນບໍ່? ເດ້
ຊຸບເຂົ້າ.
ໂອ້
ເຮີ້ຍ ຄັກອີ່ຫຼີເນາະພີ່ນ້ອງ. ອິດສາເດ້ ຄຳສີໄດ້ບ່ອນນອນໃໝ່. ໂອ້
ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີເລີຍບັດນີ້ເນາະ.
ເສຍດາຍແຕ່ບໍ່ມີໝອນ.
ແກ ຜົມຍັງໜ້ອຍດີນະ.
ຜ້າຫົ່ມບໍ່ນີ້ເຮີ້ຍ? ອໍ
ໂອ້ ຄັກຢູ່ໄດ໋ເຮີ້ຍ.
ອ້າວ ໂກຍເພິ່ນວ່າຄັກຢູ່ໄດ໋. ໃຊ້ໝອນເດ້.
ໂອ້ຍ ໃຫ້ແນ່ບັດນີ້ກໍເຮີ້ຍ.
ບໍ່ມີໝອນຄືເກົ່າອີກ.
ໂອ້ <laughs> ຕີນສັ່ນງອແງງອແງ. ເອີຍ ກະຊິປະມານນີ້ແຫຼະ EP ນີ້ເນາະ ໄປສົ່ງສ່ຽວກັບສີ ໄປກິນຕຳສົ້ມໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກະໄປສົ່ງເພິ່ນຊື້ບ່ອນນອນເນາະ ເຫັນເພິ່ນອັນບໍ່ມີແນວປູເດ້
ບ່ອນນອນບໍ່ມີແນວປູ ໂອ້
ແນະນຳເພິ່ນເລີຍວ່າຊື້ບ່ອນນອນໃນມາປູຊະເນາະສ່ຽວເນາະ. ສົບໝອນນີ້ມັນເຫຼືອ ໂຕນີ້ເອົາໄປຖິ້ມ.
ຫາຊື້ໝອນຍາວມາໃສ່ບັດນີ້ ນີ້ໝອນຍາວ.
ໝອນຍາວ ມຶງຊິໄປໄວ້ໃສ ຜູ້ທີ່ເອົາໝອນມາໃສ່ກໍເຕັມເບິດແລ້ວເສື້ອມຶງນີ້ <laughs> ບໍ່ມີຄົນນອນເນາະ.
ເນາະ.
ໂຕນີ້ສົບໝອນມູນໂຕນີ້ ເອີ ເຕີ ເຕີ ເຕີ
ໂອ້ ກູຊິ
<laughs> ເອົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈະໄດ້ກໍຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວຄຳໄວກັບທີມງານແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ກັບຊີແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ເປັນກຳລັງໃຈພວກເຮົາແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຝາກພີ່ນ້ອງ ຝາກພີ່ນ້ອງ FC ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄຳໄວແດ່ພີ່ນ້ອງ. ຄຳຊີນຳນີ້ແຫຼະ.
ຈະໄດ້ກໍ
ນີ້ກໍໄດ້ເສື້ອຄຳໄວຊື້ອັນນີ້ໃຫ້.
ເອີ ຊື້ເອງ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຊື້ໃຫ້ດອກ.
ມື້ນີ້ໃຫ້ກູເດີ ລ້ຽງເຂົ້າກູໄດ້ ເງິນທຸກເດືອນກໍ
ພີ່ນ້ອງ ພໍຂອດລົດເຫຼັ້ມໃສ່ຊື້ທີ່ນອນ. ເອົາ ມີຫຍັງກໍກິນນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມີພິກກິນພິກ ມີເກືອກິນເກືອ ຖ້າບໍ່ມີທັງພິກທັງເກືອ
ອົດ
<laughs> ອົດ. ບາຍບາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍ້ກັນ EP ຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າເຮົາຊິໄປໃສແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາກໍມາຮອດປາກເຊເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ກັບເມຍກັບຍາຍຫັ້ນແຫຼະ ຍາຍກໍໄປຍາມເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຂໍຕົວລາໄປສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບາຍບາຍ.
ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ.